เพิ่งจะมีเวลามาลองเล่นแกลลอนน้ำวันนี้ ตัวนี้ทีเด็ดมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะเอามาใช้ให้ดูใน World Arena กันด้วยว่า work ไม่ work ยังไง มาดูกันนะครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ 2 Noobs Summoners Cast นะครับ วันนี้เราอยู่กันในรีวิวของแกลลอนน้ำนะ ตัวนี้ก็เป็น monster ตัวที่แจกฟรีในช่วง The Witcher 3 Collaboration นะครับ ซึ่งตอนนี้เพื่อนๆก็ยังสามารถที่จะรับกันได้ โดยเฉพาะผู้เล่นใหม่แนะนำว่าตัวนี้สำคัญมากๆนะครับ ห้ามพลาดกันด้วยประการทั้งปวงเลยนะครับสำหรับแกลลอนน้ำนะ แกลลอนน้ำนะครับสามารถรับได้จากกิจกรรมนี้นะครับ กิจกรรม The Witcher Adventure Event ตรงนี้นะครับ ก็อันนี้นะครับสามารถถ้าเก็บแต้มเหรียญถึง50 เหรียญแล้วนะครับ สามารถแลกแกลลอนน้ำได้ และแกลลอนน้ำก็จะมาพร้อมกับ rune เซตนี้ด้วยนะครับ ทั้งหมด 6 เม็ดเลยนะครับ พร้อมกับเจ้าตัวอีโมจิแถมมาด้วย ตัวนี้เอาไว้ผ่าน dungeon ได้ดีมาก และ rune เซตที่ให้มาก็สามารถใช้งานได้เลยด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลพื้นฐานของแกลลอนน้ำกันนะครับ แกลลอนน้ำนะเป็น monster สาย Attack นะครับณเลเวล 40 HP อยู่ที่ 9,885 ตามสายนะครับ ก็เป็น monster 5 ดาวที่แจกฟรีเป็นธาตุน้ำนะ แล้วก็ Attack อยู่ที่ 856 นะครับ Attack ค่อนข้างเยอะตามสาย Defense อยู่ที่ 626 ก็น้อยตามสายไปด้วยนะครับ speed ก็ค่อนจะเป็น speed พื้นฐานนะครับบ้านๆนะ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ skill ของแกลลอนน้ำกันนะครับ ก็ตัว leader skill ของแกลลอนเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีให้กับธาตุนะครับ 50%นะ อันนี้ก็เป็นการเพิ่มพลังให้ตัวเองไปในตัวได้เลยสำหรับ leader skill ตัวนี้นะครับ Rend นะครับท่านี้เป็นท่าเรียกได้ว่าเป็นท่าสำคัญของแกลลอนน้ำเลยนะครับ ก็เป็นท่าที่โจมตีศัตรูเป้าเดียวนะครับ แล้วก็ ทำการทำให้ศัตรูเนี่ยติด stun ได้1 turn นะครับ แล้วก็ลด Attack Bar เหลือ 0 ทีเดียว ก็คือเป็นการลด Attack Bar ตัดจังหวะศัตรูเลยนะครับ ก็ท่านี้จะโจมตีแรงตาม Max HP ของศัตรูด้วยนะ ตัวนี้ก็เลยทำให้แกลลอนเนี่ยเป็นตัวที่เอาไว้ลง dungeon ได้ค่อนข้างดีนะครับ ลงได้จนกระทั่งถึงแบบพวก Golem Abyss มังกร Abyss อะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับนะถ้าศัตรูเนี่ยไม่ติด stun ด้วยนะ อันนี้ก็ยิ่งเหมาะกับการที่เอาไปตีบอสใหญ่เลย เพราะว่าบอสไม่ติด stun นะครับ ก็จะเป็นการลด skill cooldown ของเรนลง 2 turn ด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าใช้ไปได้แบบ turn เว้น turn เลยทีเดียวนะครับ ถือว่าอันนี้เด็ดมากทีเดียวนะ อันต่อไป Whirl นะครับผม ท่านี้เป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ โดยแต่ละครั้งได้มีโอกาสในการทำให้ติดเกราะแตก 2 turn ด้วยโอกาส 30%นะครับ แล้วก็ลด Attack Bar ศัตรูด้วย 20%ด้วยโอกาส 30%อีกเช่นกันนะ ซึ่งอันนี้ถ้าอัพเต็มเนี่ย activation rate อยู่ที่ 40%นะครับ ซึ่งหมายถึงว่าอาจติดดีสุดใช่ไหมครับ คือฮิตแรกติดเกราะแตกเลยนะครับ แล้วก็อีก 2 ฮิตใช่ไหมครับ ตามมาเนี่ยก็คือทั้งหมด 3 ฮิตเนี่ยคือติดทั้งเกราะแตกใช่ไหมแล้วก็ลด attack bar ได้ทั้งหมดเนี่ย 60%อันนี้คือดีที่สุดนะครับ แล้วก็ทำ damage ได้มากด้วย ถ้าเกิดว่าติดเกราะแตกในฮิตแรกนะครับ แต่โอกาสก็ถือว่า ค่อนข้าง RNG หรือว่าสุ่มสักนิดนึงนะครับสำหรับท่านี้นะ ถ้า cooldown ค่าท่าที่ cooldown อยู่ที่ 3 turn นะครับ ก็ถือว่ายาว ในระดับกลางๆแล้วกัน ถือว่าไม่ได้นานมากนะครับ ถ้า1 Prelude นะครับโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับไอ้โจมตีศัตรู1เป้านะ แล้วก็ทำให้ติดดาบหัก2 turn ด้วยโอกาส 50%นะครับ อัพเต็ม activation อยู่ที่ 75%นะครับ ท่านี้ก็เป็นท่าเอาไว้โจมตีเพื่อหักดาบศัตรูลด damage ได้ด้วยนะ ก็ลุ้นอันนี้ก็คือเป็นใช้เซตที่เขาให้มานะ แต่ผมมีการแก้ก้อนนี้ไปนิดนึงนะ เพราะว่าผมจะต้องเอาไปใช้ในทีม Golem ด้วยนะครับในนี้ตัวนี้เรียกได้ว่าบทบาทสำคัญของ คุณพี่แกลลันเนี่ยธาตุน้ำเนี่ย คงไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการลง dungeon อีกแล้วนะครับอ่ะแต่เดี๋ยวเรามาลองดู ตำแหน่งของคุณพี่แกลลอนน้ำใน Golem กันดีกว่านะ อันนี้คือใช้ในทีมที่เป็น Abyss Hard เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีเจ้าตัวฟินิกลมเนี่ยก็คือใช้เป็นเจ้าตัวดันซิมธาตุน้ำได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ ก็คือลำดับก็คือเนี่ยเป็นฟีนิกใช่ไหมครับเป็นแบบฟีนิกใช่ไหมเริ่มจากนี้ก่อนนะครับ เริ่มจากพริเลียนะครับผมหรือว่าเจ้าตัว ฮาปี้ลมนะครับทำให้เกิดเกราะแตกนะครับ แล้วก็เนี่ยครับทีชาหรือว่าฟีนิกลมก็ระเบิดตามเข้าไปนะครับ แล้วก็มีตัวที่คอยแบบทำ damage เป้าเดียวตามต่อมานะครับ ก็คือหลังจากที่ทีชาออก turn เสร็จแล้วนะ เราก็จะให้เจ้าตัวการูด้านะครับโยนดาบให้ต่อนะครับการูด้าก็เป็น3 fight นะเพิ่ม Attack นะครับเราค่อยเป็นหน้าที่ให้กับว่าเจ้าตัว 2noobs หรือว่าเจ้าตัวโฮมูลธาตุลมนะครับ แล้วก็ตามต่อด้วยเกลันนั่นเองเดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือใช้ rune set ที่เขาให้มาแล้วก็มีการปรับก้อน 6 นิดหน่อยเองนะครับเพื่อที่จะให้แบบ มันสามารถที่จะ sync ได้กันได้พอดีกับทีมนะครับ ก็แตกใช่ไหมซูเปอร์โนวาใช่ไหมครับนี่ก็แบบเนี่ยโยน turn นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับถ้าเรนเนี่ยก็ถือว่าทำ damage ได้ค่อนข้างไม่แย่นะไม่แย่ไม่แย่ยิ่งศัตรูมี HP เยอะๆ พวกบอสต่างๆเนี่ยเราไม่ติด stun เนี่ยก็ทำให้ถ้าเรนเนี่ยสามารถทำ damage ได้อย่างน่าสนใจทีเดียวนะครับนี่ฮะซูเปอร์โนวานะ นี่ครับโยนนะเรนตุ๊บเห็นไหมฮะ70,000 70,000เป็น monster ฟรีได้มีได้ทุกคนแบบนี้โอ้โหอะไรจะดีไปมากกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะฮะสำหรับเจ้าตัว นี่ครับแกลลอนธาตุน้ำนะทีเด็ดทีเดียวนะครับ ผู้เล่นใหม่เนี่ยจำเป็นต้องมีตัวนี้ด้วยประการทั้งปวงเลยนะ คือแบบว่าเอาไปลงพวก dungeon แบบ Golem เนี่ยเห็นไหมฮะนี่คือ Abyss นะ นี่ขนาดระดับ Abyss เลยนะครับ มังกรก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกสักทีหนึ่งก็แล้วกันนะ เนี่ย skill ของพี่แกนี่ค่อนข้างจะแฟนตาซีมากในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ช่วยทำให้แบบไอ้การจบเนี่ยค่อนข้างจะชัวร์มากในระดับหนึ่งทีเดียวนะครับ นี่ครับปุ๊บเจาะปึ้งแล้วก็นี่ครับตีเข้าไปนะครับ เนี่ยเรนนะปึ้งเห็นไหมอันนี้คือแบบว่าเอา rune ที่เขาให้มาด้วยนะ rune Fatal rune Fatal ได้แบบโอ้โหแถมมาฟรีๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็น rune Rage อะไรพวกนี้จะแรงขนาดไหนนะครับลองดูนะฮะ นี่ครับซูเปอร์โนวาเห็นไหมโยนมาปึ้ง whirl ใช่ไหมอันนี้แบบบางที AI ก็จะออกท่าแปลกๆบ้าง แต่ว่าการที่ออกท่าเรนก็คือ Golem ก็จะม้อยละ <laughs> Golem ก็เรียกได้ว่าเนี่ยฮะหนักหนาสาหัสนะ ซูเปอร์โนวาเนี่ยเรนตุ้มเห็นไหมฮะตายเลยเห็นไหมขอแค่พาศัตรูได้เป็น 2 ท่อนเนี่ยเรนนี่พร้อมจะฝ่าฟันในทุกๆบอสเลยนะครับ เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่แนะนำอยากจะให้ลองเอาไปใช้ใน dungeon กันนะครับเอาละมาเดี๋ยวเราลองมาดูใน World Arena กันบ้างนะใน World Arena กันบ้างนะครับ อันนี้ก็พยายามทำออกมาให้เป็นในรูปแบบของ tank damage ระดับหนึ่งนะครับ จากที่ test มาแล้วท่านี้เนี่ยมันขึ้นกับ Max HP ของศัตรูค่อนข้างมากนะ แล้วในอันนี้ก็จะเป็น commentary อันนึงที่หรือว่าการให้ความเห็นอย่างหนึ่งว่ามันเหมาะกับการใช้ใน World Arena ไหมด้วยนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆลองตัดสินจากตัว replay กันดูนะว่ามันแรงจริงไหมอะไรแบบนี้นะ <laughs> มันก็มีอยู่หลาย ๆ จุดที่มันน่าสนใจนะครับในตัวนี้นะครับ แล้วเรามาดูเกมนี้เจอกับจูนยาวนะครับจูนยาวนะครับนี่ เนี่ยผมก็จะเอา rune เซต stun เซตนี้นะเป็น stat แบบ rune แบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดู rune กันก่อนกันละกันว่า rune ที่เราทำออกมาเป็นแบบไหนนะ rune นะครับ rune เนี่ยเป็น Swift กับ Will นะครับ แล้วก็ตัว Artifact เนี่ยก็จะเน้นการโจมตี Crit Damage ท่า 3 อะไรอย่างเงี้ยแรงๆนะครับ แล้วก็จากการโจมตีแบบว่าเป็น First Attack Crit Damage แบบรุนแรงอะไรเงี้ยแล้วก็เป็น Single Attack นะอันนี้แบบว่าเป็นสายที่กึ่งๆ Attack กับ Tank ระดับหนึ่งนะครับ มี Crit Damage ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันว่ามันจะ work ไม่ work ไหมยังไง <laughs> นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะกลับไปที่จูนยาวอีกรอบหนึ่งขอโทษนะครับมาจูนยาวดูซิเป็นยังไงนะฮะ นี่จูนยาวนะครับ ลองแบบทำ damage test ดูสิ มันรุนแรงหนักหนาถึงใจไหมลองดูนะครับ เร่งมาก่อนนะ นี่ลด Attack Bar Stone นะครับเจ้าตัวแคสซันดรากระโดดแทงปึ้งดรูอิดไม่ตายนะ กดท่า2 World ไปก่อนนะครับ เห็นไหมว่าอันนี้คือเราสามารถใช้ Artifact ที่เป็น Multi Hit ช่วยในท่าที่ 2 ได้นะครับ ช่วยในท่าที่ 2 ได้นะ นี่ฮะ ก็ตาฝั่งศัตรูลุกบ้างนะ จึบจึบนี่ เอาละครับ ปึ้ง ตัวนี้ก็ถามว่าเล่นกับ rune EX ได้ไหมก็เล่นได้นะ ก็ถือว่าเล่นได้ เพราะว่าแบบทำเกราะแตกแล้วใช้ท่า 3 ต่อก็ถือว่าน่าจะพอแรงอยู่นะ แต่เดี๋ยวเรามาดู damage กันนะครับ นี่แทงปึ้งเข้าไปนะครับ โดนแวมแสงสวนมาปึ้งๆนะครับ แล้วก็ทำการ เนี่ยครับดูเรนนะ มี attack buff ปึ้ง12,000ติด stun ลด attack bar อะไรกันครับเนี่ย <laughs> ก็ตอนแรกก็กล่าวว่าแบบเอ้ยมันอาจจะรุนแรงมากอะไรแบบนี้ได้เรื่องได้ราวทำ damage ได้อะไรแบบนี้เนาะแต่ก็พอใช้ออกมาก็เลยแบบ มันก็อาจจะไม่ใช่อย่างที่เราคิดเท่าไหร่นักนะเดี๋ยวเราลองมาดูอีกสักเกมหนึ่งก็แล้วกันนะครับเร่งมาปึ้งนะครับ เพิ่ม buff attack ทำ glancing ติด stun ครบถ้วนนะ ลด attack bar นะครับ world นิดนึงนะ อันนี้แบบทำให้เกิดเกราะแตกเดี๋ยวจะลองดูซิมันจะแรงไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ปึ๊บ Impulse การอัดเข้าไปนะครับนี่แล้วก็ นี่ฮะลองดูเรนหน่อยสิขอแรงๆฮึบเรนยักษ์ตึ้ม 22,000 นี่ขนาดโดเคบีหมื่นนะเนี่ยให้ตายเถอะครับท่าน อะไรกันครับเนี่ย ให้ตายเถอะครับท่านอะไรกันครับเนี่ยเห็นไหม damage มันจะแบบค่อนข้างจะ ไม่ค่อยถ้าเทียบกับการตีบอสแบบ 7-8 หมื่นอย่างเงี้ยบอสมันก็น่าจะเห็นผลเสียมากกว่าใช่ไหมฮะเห็นผลเสียมากกว่านะ เนี่ยเราลองดูอันนี้ด้วยซิว่าเป็นยังไงนะ นี่ครับ เนี่ยสำหรับแกล่อน้ำนะ เราได้ก่อนนะครับเร่งปลึ้งออกมานะ ปึ๊บลด ATB แวมไพร์ก่อนนะครับ แคสซันดรากระโดดจิ้มตึ้งไปตามสูตรนะอันนี้นะครับ ท่า2ก่อนสิเห็นไหม damage ท่า2เนี่ยถือว่าพอใช้ได้อยู่ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่บอกอย่างนั้นก็แล้วกันนะ damage ไม่แย่นะไม่แย่ไม่แย่นะครับ ตึ๊บ อ้าวไม่ทันได้ใช้ <laughs> ไม่ทันได้ตีเลยโอเคเดี๋ยวลองดูแบบเจอกับอันไหนต่อดี อันนี้ไหมเดี๋ยวลองดูอันนี้ดูก็ได้นะ รู้สึกว่าบางทีอ่ะแบบเราทำเป็น crit damage ใช่ไหมกลายเป็นว่าเราตีผม test แบบตีท่า1ใช่ไหมตีท่า1กับท่า3อ่ะ damage ออกมาพอกันเลยนะ <laughs> รู้สึกว่าแบบมันใช้กับบอสน่าจะดีกว่าอะไรแบบนี้นะครับพอมาใช้กับ เล่นกับคนแล้วเนี่ยมันก็เล่นค่อนข้างทำ damage ได้ไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับแบบเรื่องของการแบบทำตัดจังหวะติด stun อะไรอย่างเงี้ยตรงนั้นดูดีกว่าเยอะเลยนะ นี่ครับโอ้โห stun แหลกลานเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวดูอันหนึ่งนะฮะอันนี้เป็นไงบ้างนะอันนี้น่าจะไม่ได้นะเดี๋ยวลอง test อันนี้ อันนี้เป็นทีมอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็อันนี้เป็น stat รวมนะฮะของเจ้าตัวแกลลอนน้ำนะที่แบบเอามา test กันดูแล้วโดยสรุปแล้วผมว่าตัวนี้สำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยตัวนี้เป็นตัวที่แบบต้อง must have อะคือต้องมีอย่างแน่นอนเลยแล้วก็คือตัวนี้คือใช้งานได้ดีโดยเฉพาะการลุย dungeon ที่ดีมากกับท่า3ที่เป็นท่าเรนนะครับตีมังกรก็ได้ตี golem ก็ได้อะไรเงี้ยถือว่าเห็นผลมากแต่สำหรับการ PVP หรือการสู้กับผู้เล่นด้วยกันเองเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเชียร์สำหรับตัวนี้เท่าไหร่นักนะแบบ damage มันไม่ค่อยแรงอะ มันมีตัวที่มีความสามารถในการตีหมู่แบบนี้แล้วก็ skill 3มันว้าวกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับอย่างแกลลอนไฟหรืออะไรอย่างเงี้ยพวกนี้ถ้าใช้ใน RTA พวกนั้นอาจจะใช้ได้คุ้มมากกว่าการใช้เรนของเจ้าตัวนี้นะ ก็คิดว่าน่าจะประมาณนี้ครับสำหรับเจ้าตัวแกลลอนน้ำนะ และสุดท้ายอ่ะคือสมมุติว่าถ้าเกิดเพื่อนๆแบบหาตัวไหนไม่ได้จริงๆเงี้ยอยากจะไปเล่น World Arena สนุกๆอ่ะ ตัวนี้ก็อาจจะเล่นได้มั้งแต่ว่าคิดว่าตัวที่เป็น Suggest Monster ก็อาจจะดีกว่าใน World Arena ด้วยนะครับตัวที่แบบว่าให้เราเล่นฟรี Support Monster ครับพวกนั้นก็ทำ rune มาให้ได้โอเคในระดับหนึ่งนะก็วันนี้เป็นรีวิวของแกลลอนในวันนี้นะครับก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสนุกกับแกลลอนนะแล้วก็เอามาใช้ใน dungeon กันเยอะๆนะครับก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเติมถูกต้องไว้ตั้งแต่ Powerful Payment จ้าเดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้านี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน